นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธโวดุลสัพปุริษัททั้งหลายตถาในกาลเมื่อที่พระบุตรตนมีบริวารประมาณพอแสนมานางอยู่แล้ว ส่วนนาง ตนแก้วโพธิสัตว์มีสัพพัญญูตนวิเศษทุกเทศห่างอาศัย ทุกเทศห้องอาศัยชื่อว่าอริยเมตไตรศักดิ์ศาสตร์นังฟ้าญาติข้าใหญ่ตามเทพบุตรงามสอยสดได้แสนโกดดีดีอันมีลัศมีเฮืองลายเลือยิง เงินมีลัศมีเฮืองหุงพานวันนาเพียงพุงดูดีอาพรสีภายเพศผ้าทิพเลิศเฮืองห้วย เทพบุตรผ่านภายลายหมู่นางฟ้าอยู่หลายพายให้เอาเครื่องทั้งหลายเหลือยิ่ง มีตนเสียง ธูปเทียนอาเกียนลายดอกไม้เครื่องรูปลายกาจวนจันทร์คันธารสาของหอม ลดเข้าคืนนะ ของหอมหืนลดเข้าคืนลงมาจากดุสิตาเลิศแล้วเพื่อจะไหวพระเกศแก้วจุลเจดีย์ให้เฮืองหุง ด้วยลัศมีดูลากเลื่อมมาบมาบลาย พันเมืองสาวันหมื่นโยชน์หอมเฮาโสดดอมดีก็จึงลีลาเลิศแล้ว สัว ขวางพระเกศแก้วจุลาโดยปกติสิวิลาศภัยบ่อาจจากเทียมกัน คือพระจันทร์เพียงคำใสแจ้งพามพอพันก่อนสันเลดขึ้นเมื่อเหนืออากาศกลางหาว มีหมู่ดาวเดียรารัตหากใจญาติเป็นบริวารโสตการพ้นเต็มฟ้าคือดังต้นเจ้าฟ้าเสด็จลงมาเพื่อจากบูชาพระเกศแก้วในทิศาแปดด้าน แล้วจึงเสด็จลีลา เมื่อสู่เมืองสวรรค์สนางต้นแก้วผู้ นางอยู่เฝ้า ไหวพระเกศแก้วเจ้าอินทา นางอยู่ หนปัสสิมทิศตะวันออกกันแลเตนะเหตุตั้งนั้นบันคาถาอันนี้อาจารย์เจ้ากล่าวให้หูข่าวสมภารว่า ตาทาในกาลาเมื่อนานวันเมตไตรงามสอยสุดนางฟ้าได้แสนโกดเป็นบริวารปัตโต จากสาวสวรรค์ห้อยโกดไปก่อนหน้าโสดใหญ่อย่างปัสสโตมาตามหลังซอยโสดได้ห้อยโกดสันเดียวว่าทาคีนา นางฟ้าเที่ยว ยังห้อยได้ห้อยโกดเบื้องหนขวางว่ามาตัว มาแต่หนซอ หนซ้ายก็ได้ห้อยโกดงามสอยโสดสีใส ตาสังอริยเมตไตร สะพูทำกังมูสาวสวรรค์มัดเจ คือพระจันทร์คำอยู่พร้อมพามกลางดาวรัศมีพระเพิดนางฟ้าเลิศลงมาตาสางอาพรพานโน พาดนางฟ้าญาติใหญ่ไปโสติยันติ ทวนทิศาใสสองแจงเฮืองหุ่งพุงสายงามโกติยันติพาจันลายลำโกดออกจากโสทีเดียวนั่นแหละที่โล อันว่าเทพามาไลเห็นน้องเงาเมตไตรอันเสด็จมาแล้ว เจิงถามอินทาธิราชวาโลลาอินทาเทวบุตรตนนั้นโสดดูงามโสดสีใสแม่นว่าพระอริยเมตไตรแท้อันสะลือ สังโก เมื่อนานบันอินทาจอมมิงจึงกาวาข้าไว้เจ้ากูตนบริสุทธิ์ เทพบุตรตนมา นั้นแม่นพระอริยเมตไตรแล้วก็คาแลเทโลเมื่อนานบานเทพามาลัย เจิงปาใส ส่วนคำคาซึ่งท้าว พระบาทอินทาวาโลลาอินทาเจ้าฟ้าเทพบุตรตนมานั้นแม่นพระอริยเมตไตรมีสีใสสะซ้อนทรงผ้าอาภรณ์อาภรณ์ขาวเผาลำเลิศเมื่อเขาได้เกิดในเมืองคนกตวากาทำกุศลผลอันใดเพื่อให้ท่านแล้วเสืออันใดนั้นจาสักโกคุณพันตาที่พาอาจจากสำแดงบุญกรรมแห่งนางฟ้าจึงกล่าวว่า พันติข้าไหวมหาเถระเจ้าเทพดาเครื่องเข้ามวลมา ปุเพ ในการเมื่อก่อนหลายลำเลิศเขาได้เกิดในเมืองคนอุโปสถางใจยอมหวังกระทำกุศลผลนะหายหลายซ้ำนะเมื่ออุโบสถพำวันศีลทัตตวาให้ผ้าพื้นขาวผ้าลำยิงดอกไม้สิ่งของหอม กาจวนจันรูปไล่เทียนทูบไตก็ขาวอาหารเผาหลายหลากให้ท่านมากทุกคนแก่พระทศพลตนอยู่เก้า กับทั้งเสาเจ้ามัว ทรงศีลอาจินแน่บุญมากอันวาน ขานว่าตายจากเมืองคนจึงได้เอาตนเมื่อเกิดในสันฟ้า เลิศภายบน จึงได้มาเฮกำนาราสเมตไต โพธิสัตว์บัดนี้ก็ข้าแล ตังสุตตวามหาเถระเจ้าทรงศีลได้ยินคำอินทกาว มีถ้อยคำเที่ยงแท้บอกข้าเจ้าก็ เสกเสริญบุญแก่สรรเสริญบุญกิยาแห่งนางฟ้าก็จึงกล่าวว่า เอียนะก็จึงกล่าวเสิงอินทาธิราชอันเป็นผัวนางน้อยนาสุชาดาวาเทวราสาโลลามหาราช อ่านว่านางฟ้า หยาดยายมาและเห็นเบื้องขวาเตือคืนเข้าแห่นองเงาพระเมตไตร ลาสมีเหลืองใสสาสอนพระอาทิตย์อ่อนเฮือง มอาภรณ์ตามใส่น้อย เสือสอดซอยสังวานสุปการเหลือแล เมื่อเขาได้เกิดมาแต่เมืองคุณได้กระทำกุศลสืบสร้างเขาอดอ้างโอยท่าน ดังหรือนั้นจาสักโกอินทาธิราตนเป็นอาจกว่าเทพดาจักพันนายองย่อบุญสมภารแห่งเทวดาให้แจ้งแก่เทพมาลัยเจ้าอาหา ก็กาวาพันติข้าไว้เจ้ากูตนมีบุญอันว่านางฟ้าทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่แล้ว เบื้องหัวขัวเบื้อง ขวาขึ้นเข้าแหน แห่งเอาเมตไต มีรัศมีใสเหลืองเฮืองหงงามซอยโสดเข้ามาเขาก็ได้เกิดมาในมนุษย์สา โลกภายหลัง ใจสมหวังภายเพื่อให้ท่านเมื่ออุโบสถ มีอาจินใส ยิ่งดอกไม้สิ่งของเหลืองอาภรณ์เฮืองซอยโสดเข้าน้ำโพดเหลืองดี ให้ท่านพาผู้มุนีตนอยู่เก่ามาในมนุษย์โลกภายหลัง ใจ สมหวัง ภายเพื่อให้ท่านเมื่ออุโบสถมีอาจินใสยิงดอกไม้สิ่งของเหลืองอาภรณ์เฮืองซอยโสดเข้าน้ำโพเหลืองดีให้ท่านพระมุนีตนอยู่เก่ากับทั้งเจ้าฝูงมัวทรงธรรมด้วยคุณแน่ด้วยบุญอย่างนั้นผิวเหลืองสุดท้ายยิ่งก็จึงได้เทพข้างขวาบัดนี้ก็ข้าแรง มหาเท โล มหาเถระเจ้าตนสลาดได้ยินคำท้าวราชเมืองสวรรค์นะ สรรเสริญบุญพากันก่อสร้างทุกเมื่ออ้างที่ท่านแห่งนางฟ้าสุปการเป็นอายิ่งจึงถามเจ้าจอมมิงอาอินทาทิวราชอันว่านางฟ้าสาพาดพร้อม ภายสนมีรัศมีแดงบ่ยอนทรงผ้าพรอันเจ้าฟ้าจากสำแดงพันนานาว่าไว้ อันเทียบไทยได้กะธรรมาอาหากกาวาพันติข้าไว้เจ้ากู ตอนมีบุญ เยงสมสายบุพเพในกาล ในกาลหลายกำเนิดเมื่อเขาได้เกิดในเมืองโคนอุปโปนสถาใจยอมวางยายแพ้กุศลเสื่อนศรัทธารักษาอุโบสถปรากฏว่า หวานศีลหลวงให้ท่านดวงดอกไม้บูชาไว้ฟังธรรมผ้าอาภรณ์แดงพันแน่ยิงดอกไม้สิ่งใสแสง ลาตนากะจวนแดงหอมหืนคันธาโลดสอยซื่นใสแดงด้วยรัตนาแพงสิ่งตั้งไว้ยิ่งบูชาโสภางามสาลาย เจืองได้มาแต่ เหตุแต่กำสายเมตไตรโพธิสัตว์บัดนี้ก็คาแล ตังสุตตวามหาเถระเจ้าได้ยินคำข่าวได้ยินข่าวเจ้าฟ้ากล่าวยองยอ สรรเสริญบุญก็แล้วก็จึงถามอินทาพันแพ้วไตว่าพาติงสาวา เทวราสานุรามหาราชนางฟ้าญาติยายตามปัสสันโต ปัสสโตมาตามหลังสะพาตามเท้าราชเมตไตรรัศมีใสเขียวอ่อนทรงผ้าผ่อนก็เขียวอาภรณ์เขียวงามยิ่งได้สั่งสิ่งสันใดนี้จ้า สาโกบันอินทเทวราชจักกล่าวให้หูอาจโอย ท่านอันว่า นางฟ้า หากธรรมะอาหาก็กาวาอันว่านางฟ้าสาวสวรรค์ผู้เพในกาลเมื่อก่อนเขาได้เกิดในเมืองคูนอุโปสถทางธรรมกุศลผลประโยชน์ รักษาอุโบสถวันศีลสุตวาธรรมยินดีมากฟังธรรมยินดีมากบูชาหลากหลายหลวง สามวัดอาสามาวัฏฐาผ่าพรดวงดอกไม้เขียวมุยได้บูชา สามาขันทังเครื่องไลลาของหอมเฮือนของหมู่ยืนท่านไป สายามานา สั่งห้อมใจจากโทษ แจ กแปลงโสดสินทานเมตไตรบุญสมภารสู่ซอยก็จึงได้มาตามหลัง แหนแห่อาริยะเมตไตรผู้ที่สัตว์บัดนี้ก็คาแล